มาเด้อค่ะพี่น้อง มาหาเลาะป่านำกันจ้า สวัสดีทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาเข้าป่าชมดอกไม้จ้ะพี่น้อง สิพาไปเลาะหาเบิ่งหญ้าหวานเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นเป็นยอดพอได้เก็บแล้วยัง ได้ข่าวว่าช่วงนี้หญ้าหวานทางไทยเพิ่นกำลังฮิต ทางอังกฤษก็สิพาไปเลาะหาหญ้าหวานคือกันล่ะค่ะพี่น้อง ว่าสิมีพอได้กินบ่เนาะ มาเด้อจ้าพี่น้องไปหาหญ้าหวานนำกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปก็ชมดอกหญ้าเนาะค่ะเนาะ ชื่อเพิ่นอีหยังก็เนาะ บัตเตอร์คัพเนาะค่ะเนาะ ออกเป็นทุ่งเลยจ้ะ เหลืองอร่ามงาม แต่กินบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามซื่อๆ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งความงามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ใกล้แล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้ฮอดป่าผักเฮาแล้วจ้ะ อุ้ย ป่าหญ้าพี่น้องจ๋า บ่แม่นป่าผักเนาะ ต้นไม้ใหญ่ๆ อยู่พุ้นก็สิเป็นว่า ต้นแอปเปิลบ่ หรือต้นอิหยังประมาณนั้นล่ะค่ะ ทุ่งหญ้าก็สวยได้เนาะพี่น้องจ๋า จักหน่อยสิพาพี่น้องไปเก็บ เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว เนี่ยจ้า ดอกหญ้าหวานตรงนี้เพิ่นบานแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาสิบ่เก็บหม่องเพิ่นบานจ้ะ สิไปเก็บออกดอกตุ่มๆ เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เพิ่นมีดอกตุ่มๆ เอาดอกบานเพิ่นมาให้เบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นงามงาม หญ้าหวานงามพี่น้องจ้ะสิเก็บเอายอดอ่อนๆเพิ่นนี่ล่ะ แล้วสิพาพี่น้องเก็บจ้ะพี่น้องจ้ะ หญ้าหวานก็หวานสมชื่อเด้อ มาเก็บกันจ้าพี่น้องบาดนี่ ไปพี่น้องได้พอแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเมือบ้านก่อนเด้อจ้า บาดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ